สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้เราอยู่ในแบบ Diversity นะครับกับเพื่อนๆ3คนมีไงบ้าง
มี ฟาฮัท
โมชิเจ้าเก่า
มอสมีมอส
มีมอสใช่มีจอร์ดโอ้โหเนี่ย
เย้
เรามาระมุยมารุยแมปตำนานกัน
ไปกันเลยไปกันเลย
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ไปเลย
อันนี้สำหรับใครที่พาผู้สร้างซีเดียมบัสเอาอะไรวะ
ทำไม่ได้
บาฮัทไม่ชอบสีลุงไง
มาไม่ชอบสีลุงอะทำไมอะ
มันทำไม่ได้ทำไมนะปรับ
ทำไมในมือมี flint and steel อะทำไมในมือมีไฟแช็กอะเอาไปดิ
ทำให้หน่อยดิ มันทำไม่ได้เนี่ยมันตื่นไม่ได้มันต้องเป็นsurvival ไงปรับให้กูหน่อย
ไม่ใช่เขาห้ามเผา ไปลุยเลย
ไปไป
เผามึง
พวกเรา
ไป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 
อะเผามึงอะเสื้อมึงอะ
กดกล่องไม่ต้องอ่านหรอกเนาะ
เออ
มันให้กับเกมมาไอ้เหี้ยกูไม่รู้
นี่ก็จะมี map ต่างๆเนอะ
ทำไมตรงนี้มันสีขาวเนาะ
Adventure Arena
ไปเลยไปไปไปเลยไป
Trivia Parkour Escape นะ
ปากกลัวไป
เราไม่เล่น puzzle เหรอ
ใครอยากเล่นก็โหลดได้เลย
อ่ะพัซเซิลก็ได้เอาเลยไหม
ไปดิไป puzzle
Puzzle เดี๋ยว เราเล่นเป็นเหรอ
เป็นไม่ยากเกินหรอก
เอา
อะไรนี่
เป็น
ลุย เหมือนเราเหรอ
เนี่ยเป็น
อันนี้ turn to hub อย่าไปกดนะ
อ๋อมี
อย่าไปกด
แผ่นเสียงด้วยพวกมึงได้ไหม
โอ้มันต้องจำเสียงปะใช่ไหม
เฮ้ยไม่ตลก
ต้องใส่อะไรยังไงอ่ะ
กดปุ่มก็ไม่ได้ยินเสียงนะ
อ๋อต้องเอาแผ่นเสียงทิ้งใช่ปะแผ่นเสียงทิ้งเชื่อกู
ไม่ต้องกดตามปะ
ลองดูดิ
ทิ้งแล้ว
ทิ้งทำไมวะ ว่าต้องจะรู้วะ
เป็นไงทิ้งแล้วเป็นไง โอ้ยเราต้องไปด่านต่อไปด้วย อย่าบอกนะเป็นเพราะว่า
เฮ้ยไฟมันติดไฟมันติด
เฮ้ยใช่ไฟมันติด
หมายความว่าอะไรวะ
หมายความว่าเราลืมเปิดเสียงเพลงเป้า
มันเป็นเพราะกูกด
<laughs> มันเป็นมุกนะคนดูอย่าไปตกใจอะไร
ไอ้เหี้ย
เอามาเปิดเสียงมิวสิกให้ละ
เอากูทิ้งแผ่นไปเลยพวกมึงจะเอาใหม่เลยนี่
เอาแผ่นจอไป
มากูจะฟังเสียงแล้วกดจากสีแล้วกันเนาะเพราะสีจริงสีอยู่
อ้าวกูโยนไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยแมปไม่ตลกละ
ไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ลองกดสวิตช์ดิ
ไฟมันติดครบทุกอันแล้วอ่ะ
ไล่กดทุกอันเลยไหม
สอง
มันต้องมี pattern ดิ
เอ้าแมปต่อไปไปแล้วเรากดถูกปุ่มแล้วมันมีแค่นี้
เอาเฮ้ยเอา
ฮะ
อ๋อ
อ้าว
ฮะ กูทำอะไรลงไป
ก็ <laughs> หรือว่าถูกแล้วที่ฟ้าโยนแผ่นเสียงลงไปก็ไม่รู้ไปกันเถอะพวกเราไม่ต้องสนใจเยอะ
ไม่ต้องทำให้ทุกอันมันติด เหลือหนึ่งอ่ะอ๋อมีคันโยก
เราได้คันโยกอ่ะเราต้องไปด่านต่อไปใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีลาวาหมายความว่าอะไร
ตัวนี้เหยียบไปวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เราเหลือไฟอันเดียวปะเราเหลือไฟอันเดียวนะ
กูทำอย่างนี้ได้ไหมเอาแบบไปปักตรงไฟ
เฮ้ยทุกคนหรือว่าเขาให้กล่องเหล็กมาเพราะเราจะได้แปะรีเวอร์ แล้วก็ ไม่ใช่อ่ะ
แล้วมีสวิตช์ทำไมเนี่ยเหยียบเนี่ย
เอ๊
อ๋อ
เอ้ย
เอามัน
มีลาวา
ะ
เปิดแล้ว
ด้วยตัวนี้มีลาวานะเว้ย
เปิดแล้วประตูเปิด
อ้าวแต่ไฟยังไม่ครบช่างมันแล้วกัน
เอา เฮ้ยได้ของได้วะ
ให้เรียงสีไว้เรียงให้ถูกนะ
เรียง
น้ำเงินหรือม่วงเหลืองส้ม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเรียงคนเดียวเรียงคนเดียวเรียงคนเดียว
เฮ้ยอะไรวะ
เย็นเฮ้ยเรียงคนเดียว
โอ้เล่นนี้ยังแคบอ่ะ
เรียงคนเดียวมันขึ้นมุมขวาบนปะสีเมื่อกี้
เหรอ
ใช่ใช่
ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อกี้มันขึ้นมา
ไหนเรียงดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งติดกัน
เรียงไงวะ
ใครมีอ่ะ
กูทิ้งไปหมดแล้วอ่ะ
มึงโยนอ่ะมึงอยากเอาอันไหนลงก่อนลงหลังอ่ะ
ห้องล็อกแล้วอ่ะ อ้าว
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรขยับวะ
กูจะออกจากที่นี่ยังไง
ใส่เสียงมั่วใส่มั่วไปแล้วได้ไหมเนี่ย
อึดอัดว่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวผ่าน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
แล้วใส่ไปแล้วผ่านเฉย
เอ้า
อ้าวอ๋อเราทำผิด
เริ่มใหม่ ทำผิดเริ่มใหม่
แล้วมันไม่ขึ้นมาให้เราเลยด้วยนะ ตอนแรกมันยังขึ้นให้ดูเลยอ่ะ
มันต้องดูจากห้องนั้นเปล่าดูจากห้องนี้หรือเปล่าสีอ่ะ
เออม่วงอะไรเนี่ยขาว
ฟ้าเอ้ย
ม่วง อ่ะมึงวาดสีมามึงวาดสีมาดิ
ม่วงน้ำตาล
อะไรสีแรก
ม่วงน้ำตาล
ขาว
ม่วง
น้ำตาล
น้ำ
ไม่มีน้ำตาล
เอาเหี้ย
เออว่ะ
เอา
มีแต่ดำ
อ้าวโดนรีแล้ว
อ้าว
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยโดนขังอีกแล้วเว้ย
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
โอ้ motion sickness โอ้ motion sickness โอ้จะเบียดกูอย่าเบียดกู
เดี๋ยวนะ
โอเคโอเค
ม่วง ดำ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เฮ้ยอะไรวะ
ทำอะไรอ่ะ
ใครโกรธใครโกรธเฮ้ยใครโกรธ
กูยังไม่ทำอะไรเลย กูอยู่นิ่งกูอยู่นิ่ง
อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ
มันอันแรกมันม่วงถูกแล้วเว้ยมันไม่เปลี่ยนอ่ะ
ตอนนี้คิดว่าเดาออกแล้วมาเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง
โอเคโอเค
ไปอ่านสีมา
ม่วงน้ำตาลไม่มี
ม่วง ดำไงดำแล้วก็
ไม่ก็กูใส่ดำไงมันเลยมานี้ไงก็ม่วงดำก็มันไม่ใช่อันแรกถูกแล้ว
ไอ้เหี้ยผิด
กูคิดออกแล้วกูคิดออกแล้ว
ม่วงถูกแล้ว
มันต้องไล่ตามสีโทนเย็นไปสีม่วงแล้วก็สีฟ้าไง
ไม่ใช่ละ
สีขาวแล้วก็สีดำ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันยังไปต่อได้นะม่วงแล้วก็ดำอ่ะ
เนี่ยผ่านแล้วเนี่ยเออผ่านแล้ว
ไม่ยังไม่ผ่านเลย เฮ้ย
อย่าม่วง
อย่าเหวอขอใส่ อ่านมาม่วง น้ำตาลแล้วก็อะไรมะลิเหรอ
เฮ้ยน้ำตาลสีส้มนะธรรมะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ใช่งั้นก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นเหลือสีขาว
คุยกูต้องผ่านไหมเนี่ย
ไม่แล้วสีอะไรต่อโอ้โห แต่เมื่อกี้ยังใส่ต่อเลยนี่
ม่วงฟ้าไง
เอ้ยใจเย็นทุกคน
เฮ้ยทำไมมันมาตรงนี้วะ
อย่าขยับอย่าขยับ
เฮ้ยกูมาเล่นยากเกินไปแล้วสำหรับห้องนี้
โอ้ ปวดหัววะ
กูยังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย
ใครวางไปก่อนอันนึง
ใส่ ม่วง
เดี๋ยวใครจะเป็นคนวาง
ม่วงอันแรกถูกแล้ว
มึงวางม่วงก่อนเผื่อกูม่วงผิด
เอาม่วงใส่ไปแล้วอ่ะ
กูม่วงผิดนั่นไง
นี่ไง
ม่วงแรกผิดเหรอ
เออ หรือว่าเราใส่ม่วง3 คน
กูไม่ได้ใส่กูไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่กูไม่ได้ใส่
ดูเอาใส่ม่วงนะฮึบ อ้าวลีเห็นไหมไม่ใช่หรือว่ามันเรียงจากอีกฝั่งนึงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ม่วงสีแรกทั้งนั้น
เออก็ลองดูดิ
เออเห็นไหมบอกแล้ว
ฟ้าส้มอ่ะเอาฟ้านะฟ้า
ฟ้าก่อนใส่ก่อนฟ้า
ฟ้า
ฟ้าส้มอ้าวลีเห็นไหม
เงาเย้ย
โว้ยเหอะไอ้เหี้ยเล่นยังไงวะ
เอาม่วงไม่ใช่ส้มไม่ใช่เอาเหลืออะไรเหลือขาวกับดำฟ้าใส่ยัง
นี่เราใช้ความน่าจะเป็นทั้งหมดในโลกนี้เรียงสี
เออ แฟกหกแฟกอะ
1 2 3 4 5 5แฟก5แฟก
เฮ้ย 120แบบไม่ไหว
สีขาวไม่ใช่
เฮ้ยมันต้องมี pattern ดิเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยสีขาวใช่
ใช่เหรออาขาว
มันต้องเรียงความเข้มเปล่าใช่ปะ
กูใส่สีขาวไปแล้ว
เฮ้ย
อ๋อสีขาวเราจะมาด่านนี้เหรอ
ขาว
ไม่กูใส่สีขาวไปแล้ว
ไม่ถ้าเราใส่ผิดเราจะรีเว้ย
มึงใส่ธรรมะ เมื่อกี้มึงใส่สีอะไรธรรมะ
สีขาว
มึงใส่ซ้ำทำไมกูใส่สีขาวไปแล้ว
เอาดำดิเอาดำดิ
เอาใส่ขาวแล้วหยุดหยุด เห็นไหม
ไม่ใช่
เอาดำไอ้เหี้ยต้องดำแล้วแหละ
เฮ้ยขาวไม่อยู่ในตัวแล้ว
แล้วมันยังอยู่ห้องเดิมนี่
ไม่อันนี้ไม่ใช่ห้องเดิมเว้ยอันนี้ประตูปิดแล้วเนี่ยเห็นไหม
มันยังอยู่ห้องเดิม
เอาเหรอ
เออนั่นแหละมันถูกแล้วสีขาวอ่ะ
ใช่
สีขาวถูก
ต่อไปสีอะไรใส่
อ๋อ แปลว่า
มันไล่ความเข้มแน่นอนเชื่อกูไหม
แล้วมันจะไปด่าต่อไปเรื่อยๆปะ
อ่ะ
งั้นก็ขาวฟ้าดิ
ฟ้าดู
ใครจะใส่ใครจะใส่
มึงใส่ดิ
เวงเวงเวง
โอเคโอเค
เอา เฮ้ยฟ้าเหรอ
ใหม่เริ่มใหม่
ฮะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เอาเริ่มใหม่
เอาเหี้ยเฮ้ย
เอาคุยเหอะเอาใส่ฟ้าเอ้ยใส่ขาวดิ
แปลว่าผิด
ใส่ขาวคนเดียวมึงอย่าใส่ทุกคน
ใครจะใส่กูใส่เองมาใส่โอเคประตูปิด
ธรรมะเป็นคนใส่แหละธรรมะเป็นคนใส่แหละ
เนี่ยตอนนี้ประตูปิดแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
แปลว่าถูก
สีอะไร
ฟ้าไม่ใช่เมื่อกี้
ส้มไหม
ส้มส้มส้ม
เฮ้ย
ส้ม
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันวะกูอยากรู้ว่ะ
มาโดนลีเอาเฮ้ย
ไม่ใช่ห้องเดิม
เฮ้ย
ขาวส้มอะไรต่ออีกสามสี
ม่วงไปม่วงไป
ขาวส้ม
เอ้ยฟ้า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 
ขาวส้มฟ้า เฮ้ย
ดูก่อน
อะไร
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่ เดี๋ยวกูใส่เอง ขาว เดี๋ยวกูใส่ส้มเอง
เอ้ยมันใช้ความคิดตรงไหนวะกูอยากรู้ว่ะ
ส้ม
เราเริ่มมั่วเลยเนี่ย
ฟ้าไม่ใช่
กลัวดำกลัวดำ
ให้มันดำดิ
เมื่อกี้เหมือนคิดเพชรนั่นออกอ่ะเอาใส่
จอดำให้มันดิ
เข้าไปดิ
เอากูใส่ดำนะ
ดำดำดำ
กูเริ่มใหม่
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ยผ่าน
ถูกเหลือสองสี
เฮ้ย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 
ดำแล้วฟ้าดำแล้วฟ้าดำแล้วฟ้า
เอาเรื่อง ดำฟ้าโอเคฟ้า
เอาเมื่อกี้ใส่สีอะไร
ดำ เฮ้ยถูก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ถูกหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูทายสีม่วงกูทายสีม่วงกูทาย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้คิดออกพอดีเลยนะได้
สีม่วง
pattern แล้วได้ pattern แล้ว
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้
เฮ้ย
ปิดตามก่อน
มันคือ pattern เหี้ยอะไรวะเฮ้ย
ย
ไม่เมื่อกี้คิดออกนะ
อะไรวะ
อย่าเพิ่งบังทุกคนหินคืออะไรตัวช่วยเหรอ
มี exit เฮ้ยมีไว้ carpet มี9บล็อกหมายความว่าอะไรวางบนพื้นเหรอ
ไหน
เฮ้ยขอดูหน่อยดิ
ไม่เห็นมีเลย
ธรรมะเพลงเศร้ามากธรรมะ
โอ้ยตัวดีเพื่อนๆหรือปิดเพลง
เฮ้ยมึงออกจากอันนี้กูวางไม่ได้
เอามือชี้ออกจากตอนนั้นก่อน ตีแม่ง
ธรรมะ
ไอ้เหี้ย
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ออกมาจากตรงนั้น
กระโดดกระโดด
เนี่ยได้ละ
เย้
นี่เราเช็คทุกความน่าจะเป็นในโลกเลยนะ
เมื่อกี้มันสลับกันไปเรื่อยๆเว้ย
เออ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่ไม่มันเริ่มจากตรงกลางแล้วก็สับขวาซ้ายขวาซ้ายออกไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ
ๆใช่
เฮ้ยได้อะไรเนี่ยที่เลี้ยงโอ้มันต้องลากแกะปะถือคนเดียวถือคนเดียว
ได้ข้าว กูถือกูถือกูถือ กูถือกูถือ
เฮ้ย
ถือแล้วไม่รู้ละ
เฮ้ยไม่ใช่ต้องให้มันเหยียบทวิตเหรอ
ก็ใช่ไงก็เรียกไปให้มันเหยี่ยวอย่าลากไปดิ ลากไป
เอ้า
อ๋อตัวต่อตัวต่ออันปะ
มันจะขัง
ฮะ
ทำไมบล็อกขึ้นมาด้วยวะ
ก็ใช่ไงมันขังไว้ออกไม่ได้ ไอ้ถือคนเดียวถือคนเดียว
ก็จะไม่เห็นเดินตามกูเลย
ก็สลับสลับขึ้นสลับขึ้นไง
มาถือเอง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 
สับสับไงสับมีดอ่ะ
มันชอบกูเอากูถือเอง
เฮ้ย
ถือบ้างดิ
มึงจะถืออะไรเนี่ย
เฮ้ยถือทุกคนเลย
เอากูไม่ถือแล้วกูเลิกถือแล้วกูเลิกถือแล้วไอ้เหี้ย
มาแกน้อย
ไม่ใช่มันติดบั๊กเหรอ
เออ ไม่ใช่ว่าตอนนี้หัวมันติดบั๊กแล้วเหรอ
แม
เฮ้ยนี่ลูกแกะตามลูกแกะตาม
่ เม
อ๋อมันกดปั๊มได้เรื่อยๆปะ
อะไรวะนะ
ใช่ไหม
เอาแย่แล้วลากมันมา
โอ้ธรรมะมีแกะดำมีแกะดำ
กดรัวๆแล้วตอนนี้
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนมันเยอะเกินไปอาจจะไม่ดีนะเราลดจำนวนไม่ได้นะ
ไม่ ลดไม่ได้ต้องเอาให้มันใส่ทุกช่องเว้ยมาลากมา
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้
โอ้ไอ้เหี้ยละมามึงให้มันแน่นจนมันใส่ทุกช่องอ่ะ
กดอีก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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีแกะไอ้แกะออกมาก่อน
กดกด กด ได้เพิ่มยังได้เพิ่มยัง
ได้แล้วได้เต็มเลยได้
กูยังไม่เปิดเลย
เฮ้ยแม่งวิ่งเข้าเองด้วยว่ะแม่งวิ่งเข้าเอง
เต็มเลย
มันต้องให้เหยียบทุกช่องวะ
ด้วย
ใช่ใช่ใช่
พอไหมเนี่ยพอไหมเนี่ย
นี่พวกเรากำลังแฮกเกมอยู่นะ
ไม่ได้แฮกนี่
เฮ้ยแกะตัวนี้มันไม่เหยียบไอ้เหี้ย
ตามมาตามมาเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบทุกคนละ
ตรงนี้ อ๋อบักแก่เท้าไปไหน
เฮ้ยแกะเด็กอ่ะมันอยู่ตรงมุมอ่ะ
เหลือตรงไหนอะเหลือตรงไหนอะ
เหลือตรงมุมกูนี่ตรงมุมกูตรงมุมกูตรงมุมกูเนี่ย
ไม่ต้องแกะเด็กออกมาดิ
ได้แล้วทุกคน
เฮ้ย
ได้แล้วเว้ยได้แล้วครบทุกช่องยัง
เอาตรงนี้ไม่ได้เลย
ผ่านแล้ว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 
เปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เลิกถือเลิกถือเลิกถือ
เฮียอะไรเนี่ย
มีทางออกยังอ่ะนั่นไงมีละลุย
puzzle อะไรวะ
อ๋อนี่กูเป็นนี่กูเคยเล่นนี่กูเคยเล่น
คืออะไรนี่
มันต้องทำอย่างนี้แหละแล้วก็อ๋อไล่ตามสีไงง่ายๆอันนี้ก็
แค่สีอีกแล้วว่ะ
เฮ้ย
สีเขียวไงบล็อก Nether ก็สีเขียวเอ้ยไม่ใช่บล็อก The End ก็สีเขียว อันนี้สีม่วง สีม่วง
เดี๋ยว
เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนจะใส่สีผิดเลย
อันนี้สีขาว
เราต้องยำสีจริงเหรอ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่สีฟ้าเหรอฟ้า
ฮะ
กลาง
เดี๋ยวมันขาดสีฟ้ามันขาดสีฟ้า
สีฟ้าวะ
เออมันสี
อันนี้ปุ่มอะไรวะเนี่ย
ปุ่มกดเพื่อเอาอันนี้ไงสี
แล้วไอ้บล็อกยากคือสีอะไรอ่ะ
บล็อกนั้นสีเขียวไงบล็อกนี้สีเขียว
อันนี้ออกสีเขียวนะอันนี้สีม่วงอันนี้ฟ้าอันนี้
สีเขียวเอาเหี้ยใส่ผิด เฮ้ยมันจะผ่านไม่ได้เนี่ย
กูยังกดเปิดรอ
อันนี้สีอะไรนี่อันนี้สีขาว
คือมึงชี้ไปต่อไม่ได้นะเว้ยถ้าเกิดมันผ่านแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นสีเขียว
ระวังนะเว้ยประตูมันปิดนะเว้ย
สีเขียว
เฮ้ยจริงเหรอวะ
ไม่รู้กูมั่ว
เขียว
อันนี้สีม่วง
ม่วง
อันนี้สีขาวไอ้สีฟ้า
ฟ้าสีฟ้า
ฟ้า
และอันนี้สีขาว
ขาว
นี่สีแดงนี่สีแดง
อันนี้สีแดงอ่ะ
ผ่านแล้ว
นี่ไงไปได้แล้วไปได้แล้ว
ผ่านไหม ไปได้ก็แย่ละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแต่อันนี้มันมี
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่
redstone นะทุกคนกล่องนี้
ใช่มี redstone ทุกกล่อง
คืออะไรวะไม่ใช่ว่ามึงต้องใส่กล่อง redstone เหรอ
ม่วงแดงขาวฟ้าเขียว
มันมี redstone สองกล่องเปล่า
อ๋อมึงต้องใส่ตามสีพื้นปะ ดูดิ พื้นมีสีนะเว้ย
เออ
งั้นกูใส่แรกม่วงอะ ม่วง
เอาเหี้ยมันก็เรียงกันเฮ้ย
เดี๋ยวแกะมันเริ่มเยอะแล้วฆ่ามันเลยไหม
ม่วงแดงม่วงแดง
แดง
มันค่าไงอะ
ทับคิว <laughs> แต่พวกเราแค่ตาย
ขาว
ฟ้าเขียว
เอ้าทุกคนมันออกแล้วมันเปิดแล้วเฮ้ย
ไม่ได้แล้วว่ะไอ้จอเก่งเว้ย
มันเปิดแล้วนี่
โอ้ยสีนะ
โอ้ยตาย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
โอ้ไปแล
กดเหยียบมั่วละ
้
แย่แล้วแย่แล้ว
ว
ไปหนึ่งมันต้องจำไหมต้องจำไหมอ๋อผิด
สองนี่ไงสีแดง
สามแล้วก็อ้าวสามผิดหนึ่งที่หนึ่งหนึ่ง
เอาผิด
หนึ่งอ้าวหนึ่งถูกไปหนึ่งเหยียบมาหนึ่งทุกคน
หนึ่งไปหนึ่ง
อันนี้สองไปดวงดีอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่มันต้องเว้นจากตรงสีแดงเหรอใช่ไหมมันต้องเว้นจากตรงสีแดงปะ
หนึ่ง
หนึ่ง
เนี่ยเว้นจากตรงสีแดงหนึ่งอันเนี่ย
มันไปไหน
งั้นก็ไปหนึ่งดิ
เว้นจากตรงสีแดงหนึ่งอันเว้ยเชื่อกู
อ้าวเดี๋ยวโมชิไม่ใช่
เอาเพี้ย
ใช่ใช่ใช่มันเว้นจากสีแดงหนึ่งอัน
ไม่รู้เดาละสะ
ไม่ไปที่สองไปที่สอง
มันก็เดินขั้นที่สองไม่ได้วะ
เดินอันที่ห้าอันที่ห้าเหลืออันที่ห้าเหลืออันที่ห้า
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้หนึ่งเฮ้ย
เอาพี่เข้ามาแล้ว
เฮ้ย
เอา
ไม่ใช่บอกใคร เปิดมาแม่งเดินเข้าช่องสามไม่ใช่
มึงเล่นเดิน
เนี่ยห้าได้เนี่ยเอา ก็ห้าไง
เฮ้ยหนึ่งแล้วก็ห้าดิ
ก็กูห้าแล้วเมื่อกี้
หนึ่ง เออแล้วก็ห้า
เดี๋ยวนะเราสังเกตแล้วก็ห้าอีกไหม
อ้าว
เห็นไหม
ไม่ใช่เห็นไหมทฤษฎีเดิมใช้ไม่ได้แล้ว
ไอ้สีแดงนี่เป็นเหี้ยอะไรวะ
เราต้องคำนวณอะไรเปล่า
เออ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
แต่เราต้องเล่นตามวิธีของเกมดิไม่ใช่สุ่มเขาจะเป็นทุกรูปแบบ
อันนี้คือสาม
เฮ้ย151
ใช่เหรอ
โอเค 151
เออ 1513ดิยังไม่ผ่านสามอ้าว
เอ้ย1513นะ
1513
ผ่านสองยัง
3232ไง
มันอีกไกลมากเลยนะน่ะ
1513
อ้าวสองได้
สอง
23เป้า
สี่
เฮ้ย
เฮ้ย
หรือมันไม่ทำงานมาคอมมานด์บล็อกเฮ้ยเดี๋ยวมันเยอะมากเลยนะที่กูจำได้ไหมเนี่ย
ใช่จำไม่ได้แล้วเนี่ย
ไอ้ที่เหลือ151กูจำได้แค่นั้นแหละ32
มันมี save ไหมน่ะตรงสีขาวๆคืออะไรกดได้ไหม
15132 ปากกา
เฮ้ยตอนนี้มันไกลมากนะทุกคน
เฮ้ยสีขาวคือแล้วกูแอบกดได้ไหมเนี่ย กูกดได้นะเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้กด
มันคือหินอ่ะหินคืออะไรวะ
อย่า
ตัวช่วยเปล่า
เข้าไปดีเข้าไปดี
รอจอร์ดเอากระดาษมาจดก่อนทุกคนใจเย็น
1532ไงกูจำได้
ไม่
ใจเย็น
แล้ว
15132อย่าพูดมา
15132ใช่ไหมแล้วก็สี่
15132 4
เฮ้ย
132อะไร
ไม่เมื่อกี้4แล้วก็เลี้ยงเขา4ไงธรรมะ4 2ครั้ง
4อ่ะ
อ้าวใครกด
อ้าวกูเผื่อเดินขอโทษขอโทษ
เอามันมี save ให้อยู่
เฮ้ยสวยสวย
เห็นไหมตรงนี้ save
เอามัน save มันวิ่งเลยไม่สนละ
สวย เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกลับบ้านเลยเนี่ย
2
เอาเหรอ ยังไม่กลับใจเย็น
กลับบ้านกลับบ้าน
เอาไอ้ที่จอร์ดมึงวิ่งผ่านลงสองได้ไงเมื่อกี้
เอาเรากลับบ้านแล้วเราวิ่งผ่านลูกศรได้ยังไง
มัน reset เหรอ
ไอ้จอร์ด มึงวิ่งผ่านรูสองได้ไงเมื่อกี้
เอามันทำไม1กับ2มันไม่ได้อะมันไม่เป็นไร
เฮ้ยคือเหี้ยอะไรมึงผ่านกับ1กับ2 ได้วะ
เฮ้ย
เอา
หนึ่งหนึ่งก็ผ่านนี่15เลยนะ
เงี้ย
1 5 1
1 5 1
เมื่อกี้2 ไม่ใช่เหรอวะ
3 แล้วก็4
2
สอง
ป่ะ
แล้วก็4
ก็สี่
แล้วเราก็ไม่รู้แล้วถูกต้องอันนี้เราพลาดแต่เมื่อกี้2แล้วนะไม่ต้องเอา2อีก
โอเคโอเค
3 3
เอาหนึ่งไหมเอาหนึ่งไหม
1 เอา5ไหมเนี่ยเสี่ยงเลย วิ่งไปเลยจอร์ด
ไป
อะไรเลขอะไร
หา
5นี่แหละ
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
หนึ่งดีกว่าตามโมชิ โมชิโชคดี
เออ
วันนี้โมชิเต็มถังด้วยไม่ใช่เลยหรอ
หืม
กูตามติดกูตามติดกูตามติด
อ้าว
เอาอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เดินไปดิเดินไป
โอ้ยติดกำแพง
กูเองกูเองกูเอง
เอา
เอาที่กลับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิด
หนึ่งผิดเหรอ
ยังผิด
หนึ่ง
หนึ่งห้า
กูนำเอง
กูว่าเราต้องไขปริศนาแล้วล่ะ
สาม
กูว่าหนทางอีกยาวไกลว่ะ
สอง
เฮ้ย
สี่ สองสามหนึ่ง
เฮ้ย เห็น pattern แล้ว อันสีแดงคืออันต่อไป ลองดูไหม
เออว่ะไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วไอ้ที่ตั้งแต่แรกเลย
ไม่ใช่
เออว่ะหนึ่ง งั้นลองเหยียบอันสามดิอยากรู้ไม่ได้เออว่ะ
เอ้ยสีแดงคืออะไรวะ
เออสีแดงมันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะ
มันต้องมีเหตุผลดิ หรือมันสวยงามเฉย
ไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวลองสัมหินไหม <laughs> เอ๊ะทำไมวะ
ทำไม
หรือมันคือพิกัดวะ ตรงที่เรายืน
15132 เหรอ
เออ 115ไม่ได้ดิ
ไม่ใช่
ไม่นะมัน
เมื่อกี้1 กับ 5จอร์ด อ๋อกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว
15132เหรอ
อันนี้สามหรือเปล่าเลขสามมันเยอะกว่า
กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว
อะไรว่ามาว่ามา
ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกสัตว์เข้าไปงั้นแหละ
เมื่อกี้เราเข้าอะไรไปบ้างนะมีหนึ่งกับสอง
1 กับ2แล้วก็เหลือแค่3มาเข้า 3ไปเลย
งั้นสาม
ไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่เมื่อกี้เขา1 กับ5ไม่ใช่หรอ
1
หนึ่ง ห้า
สี่เข้าแล้วปะ
ยังสี่ยังเลย
เข้า4ไปเลยนะ4 4 2รอบเลยนั่นแหละ 4 4
สี่พัน สี่พัน
นี่
อันนี้ห้าอันนี้ห้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอสังเกตก่อนเออว่ะมันไม่ใช่เนี่ย
เฮ้ยกูหนึ่งกูหนึ่งกูหนึ่ง
เออรู้มันคือตรงข้าม
ใช่ต้องตรงข้ามไม่ได้เลย
เออลองหนึ่งดิ อ้าว
<laughs> มั่วหมดอะไอ้เหี้ย
เอามา save ก่อนเนี่ยเดี๋ยวอะไร
เอา
ไม่เอ้ยเดี๋ยวมันช่วยเรามันช่วยเรา
save save เฮ้ยเดี๋ยวปุ่มอะไร
อันนี้ก็สี่ป่ะอันนี้
เอ้ยอันไหน
ปุ่มอะไร
สี่อันนี้สี่
คือหน้าอันไหนคือหลังวะไอ้เหี้ย
อันนี้สี่อันนี้สี่
เฮ้ยอันไหนคือหน้าอันไหนคือหลังอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยอันไหนคือหน้าอันไหนคือหลังทำปะ
ถ้าเราพลาดอีกเราจะกลับไปที่เดิมด้วย
ถามว่าอันไหนคือหน้าอันไหนคือหลังกูถาม
เอาอันนี้ไกลกว่าไงมันก็ไกลทั้งคู่เลย เราอยู่ตรงกลางแล้ว
อันไหนคือหน้าอันไหนคือหลังวะ อ๋อนี่ปุ่มอยู่ทางขวาจำได้ปุ่มอยู่ทางขวา
เออใช่ใช่
เข้าสองเดี๋ยวเข้า
เอาสามได้
สามผ่านสามผ่าน โอเค
3 2 3 2ไง
ไปดิไปดิ
3 2
ทำไมมันอยู่ตรงหนึ่งอ่ะไม่ใช่
สอง
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ
อะไรวะ
สามอ่ะ
เออสามเออสาม
3 1 3 1เอ้ย3 5 3 5
ถ้าห้าถูกนี่ว่ามันตรงข้ามนะ มันเนี่ยมันไม่ถูก
กูว่าสี่ว่ะ
กูมันเอามาคงต้องตีนกูแน่เลย
สามอาสี่ให้โมเชีย ไม่ใช่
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 กูว่า
ส
เหลือ
สองอ่ะกูว่าสองหมดเลยเนี่ย
าม
เหลือที่อะไร
สองไม่ใช่
สามสามเว้ยสามสามเว้ยไม่ได้ถูกดิปะ
สามไม่ใช่
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
หนึ่งเหลือหนึ่งไอเวน
เอาไอ้เดี๋ยวมันกลับมาที่เริ่ม
อ้าว
อ้าวโอ
ฮะไอ้เหี้ยเยอะเกินไปเหร้อ
เยอะเกินไปหนึ่ง
อ่าน
ห้า 1 3 แล้วก็อะไร
กูเครียดเลยสอง
สอง
2 4
สี่
สี่สี่
สี่เหรอ
สี่
4
แล้วก็สาม
แล้วก็ 3
สาม เหลืออะไรนะเมื่อกี้
เหลือหนึ่ง
ใช่เหรอ
1นี่รอดแล้วเนี่ย
แล้วทำไมสีแดงมาได้อะคราวเนี้ย
เออว่ะ
มันคือการก่อนหน้าหรือเปล่าหรือยังไงวะ
หรือมันคืออันต่อไปไม่ใช่อีก
สี่ ไม่ใช่
เริ่มใหม่ไหมเนี่ยเอาไม่
ไม่ใช่ไม่
เดี๋ยว
อันนี้ก็ต้อง3ป่ะ
อ๋อกูเข้าใจแล้ว
สี่หรือเปล่า
3 1
กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วเมื่อกี้อันต่อไปคือห้าเว้ยต่อไปคือห้า
สามหนึ่งห้าโอเค
อันต่อไปคือห้าอันต่อไปคือห้า
ผ่าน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 
คุยโคตรมั่วไอ้เหี้ยเอ้ย
3 1วิ่งแล้ว2 2 เฮ้ยลองได้
เอ้ยเหี้ยสองได้เพราะไอ้เหี้ยใช่เหรอมึงวิ่งเร็วอ่ะ
สองตัวหนึ่งวะใช่ไหมหรือเปล่า
2ตัว 1 2 ตัว 1 2ตัว1
มึงวิ่งเร็วอ่ะธรรมะ
สามหนึ่ง สามหนึ่งแล้วก็อะไรสอง
สอง สอง
สองผ่าน
สองไม่ใช่สองไม่ใช่นี่ไม่ใช่ลองละ หนึ่งไหมห้าห้าห้าไปหาไม่ห้านานแล้วไปเลย
เอาอันนี้ก็ผ่านสองไห้ม ไปห้า
นั่นแหละ
โอเค
กูทายเหี้ยอะไรก็ผิดเนี่ยสามป่ะ
สามหนึ่ง
สามสองสามหนึ่งเหรอเออสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สาม
สอง
สองเหรอ ของรู้สาม
สอง
สองสอง
แล้วนี่ก็สี่ไหม
กูว่าหนึ่งว่ะกูว่าหนึ่งว่ะ
เฮ้ยสี่
เอ้ยสวย
ไอ้เหี้ยมูชิเกือบแล้วไง
เออ
จะถึงแล้วเนี่ย
สี่สี่แล้วก็ต้องห้าดิสี่แล้วก็ต้องห้า
สาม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  สามเนี่ย
สี่แล้วหนึ่งสี่แล้วหนึ่งเฮ้ย
ห้าห้าห้าได้แล้ว ห้าแล้วก็ต้องหนึ่งถูกวะ
เฮ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอ้ย
อะไรนะห้าหนึ่งเหรอ
ห้าหนึ่ง
5 1 3ป่ะ
ห้าหนึ่งสองดิไอ้
ไอ้เหี้ยได้ไงวะกูเขาอ่านนั่นไง
ไม่ได้ เอาละลีแล้วเห็นไหม
5 1 3 2ไง
เอาจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเฮ้ย
สาม สามหนึ่ง
สามหนึ่งอะไร
สาม
สอง
สองสองสอง
สองแล้วก็อะไร
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่ห้าหนึ่ง
ห้า
เอ้าเอาไม่ใช่
หนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็อะไรอ่ะ
สามสาม
หามอ
กูไม่เชื่อมึง
เอาลองดูดิไม่
กูไม่เชื่อมึงอะฟาฮัด
เฮ้ยสามจับถูก
เฮ้ยกูถูกครั้งหนึ่งกูถูกครั้งหนึ่งไอ้เหี้ย
สาม
ให้ฟาฮัดไปครั้งสุดท้าย
ไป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 
จบเกมเลยนะเว้ยจบเกม
สี่สี่สี่
ใช่เหรอวะ
นั่นไงโอ้ยอย่าทายเลยไม่ให้ทายอีกแล้วพอ
ตามกูมาตามกูมา
ไปให้โมชิไปอันสุดท้ายให้โมชิไป
ตามกูมา
เออจอยมันเนี่ย ไอ้เหี้ยเจ้าผิดกูเครียดเลยเนี่ย
โมชิไป เอาเหี้ยนั่นไงจอด
เอา อะไรวะ
ไอ้เจ้ามันสุ่มไอ้เจ้ามันอยากสุ่ม
สามหนึ่ง
นี่กูแบกเลยเนี่ยแบบนี้เนี่ย
สามไหมเหรอเอ้ยอะไรวะ
สอง
สอง
สี่
ห้า
ห้าแล้วก็อะไร
หนึ่ง
สาม
หนึ่ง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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าอย่า
นี่ค่อยสาม
อ่ะโมชิ
เวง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 
โอ
ไอ้เหี้ย้เอ้ย
ยพอมันเหลืออะไรบ้างนะเมื่อกี้
กูเข้าสี่เมื่อกี้ เหลือห้ากับสามป่ะ มึงเอาข้อหนึ่งใช่ไหมจอร์ด
อ่ะ ใช่
เออเหลือห้ากับสาม
สามหนึ่งสองเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่อะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะกูตัวนี้กูลืมตัวนี้กูลืม
งั้นกูเอาเองงั้นกูเอาเอง
สี่
ห้า
สี่แล้วห้า
หนึ่งสาม จะผ่าน
อ่ะ
โอ้
แล้ว
เหลืออะไรเหลืออะไร
ยเหี้ย สองสามกับเอ้ยสองกับสองกับสองกับสี่เหรอ
2 กับ
ไม่นี่สองกูสองกูเพิ่งเข้าเมื่อกี้
4 เหรอ
กูเข้าอะไรวะเมื่อกี้กูเข้าสามหรือเปล่าเอ้ยกูเข้าสี่มันเหลือ
เอา
มันก็เหลือ3
อันนี้
กับ 5
เดี๋ยว 3 5 เข้าไปเลยเข้าไปเลยทำไม
เออสามกับห้า ห้าห้าห้า
อ้า วส้ม วู้
ไปเว้ยไปเว้ย
เฮ้ยมันคิง
dead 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 มันชอบเบียวกันเนี่ย
เฮ้ยอันนี้แหละเชื่ออันนี้แหละลาวาเอา
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
มันหลอกมันหลอกมันหลอก
กู dead แต่ตอนแรกถูกแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็ life
เดี๋ยว มัน puzzle ใจเย็นใจเย็นมันขังเรา
นี่ไงเข้ามาเรื่อยๆเลยเนี่ย
ก็เย่ <laughs> เราอยู่ที่เดิม
เฮ้ยเดี๋ยวด้านหลังมันเขียนว่าอะไร
สปิสสไปส
Spike off
ไปออฟอ๋อนี่ไงสไปออฟก็ลาวาไง
ไปออฟอะไร ไปออฟเดทเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปออฟไลฟ์
life
ไลก็ไม่ได้ป่ะเออ
คุยเหอะไปไหนอะ
แต่เราไม่ตายนะเว้ยเอ้ยมันเปลี่ยนคำถามเฮ้ย house
How dead ไง
ฮอส
horse เออ
ฮอส
horse
horse
ฮอสต้องไหลดิ
อ๋อมีชีวิตถูกไม่ตาย
อ๋อเฮ้ยเปลี่ยนคำถามอะไร
น่าจบด่านแรก
Spike off อะไร life
life
แล้วก็เปลี่ยนคำถามเป็นอะไร
ฮอส
ไม่
ไฟ
ไฟ
ไฟก็ต้อง dead ดิ
เออไฟก็ต้อง dead
ถูก
คำถามอะไร Circle
Circle ก็ต้อง
Circle
Life ดิ
ชีวิตดิวงเวียนชีวิตไง
ชีวิตเออ
โอเคชีวิตชีวิต
เซอร์เคิลเดทเซอร์เคิลเดท
งั้น
เว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไปดิ
เฮ้ย
อะไรอะ
อ้าวไม่มี
dead ก่อนตอนแรกปะ
อันแรกก็ต้อง life ดิเอาถูก dead
dead dead dead dead
Dead Horse
Horse
ม้า
Horse Life
ฮอสไลฟ์ไลฟ์
life
อะไร
Spike of death หรือเปล่าจะไม่ได้
dead dead
Spell of Life ดิ
Spike of life
Life
life อันนี้อะไรวงกลมปะ
Fire death
ไฟ dead
ไฟ
เซอร์เคิลเดทเซอร์เคิลเด
อะไร
ท
Circle death
Circle ตายเหรอวะ
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเกี่ยวเหี้ยอะไรกับตายวะไอ้สัส
เฮ้ยผ่านแล้ว
พวกเราแปลภาษาอังกฤษไม่ออกแต่พวกเราชนะ
Transport
เข้าไปดูเลยอ้าว deny ไม่ได้ว่ะต้องไปฝั่งอื่น
อ๋อต้องหากุญแจหรือเปล่า
เฮ้ยนี่เปิดได้
ฝั่งไหนเปิดได้อ่ะ
นี่เปิดได้
ทางขวาข้างหน้าเปิดได้ไหม
ไป
ข้างหน้าเปิดได้ไหม
ไม่ได้เปิดเลย
เปิดดิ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 
นี่เปิดแล้วเข้าไม่ได้
เปิดดิเปิดดิเปิดสักคนหนึ่งดิ
เฮ้ย จะเปลี่ยน เฮ้ยไม่ได้ไปคนเดียวที่คนเปิดคนกดเปิดไม่ได้
question เฮ้ย question
คำถามเลย
ไป
ทุกคน question remember it
ฮะ
question mark ไงฮะ
ฮะ
Remember it จำไม่ได้ไหม
จำได้ไหม
สี่
ม
หรอ
เก้าแปีด
ประตูกี่บานหรอ
9 บาทจำได้
Remember it คืออะไร
อีกไง IT City ไง
เดี๋ยวมี
7 8 9 10
มีกี่คำถามมีกี่คำถาม
มึงกดทุกปุ่ม
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ้าวเฮ้ยกดอะไรอ่ะ
เฮ้ยหรือผิดวะ
ผิด
เอาได้บล็อก
เฮ้ยกูถูก
อ้าวเฮ้ยชนะด่านแล้ว
ไอ้เหี้ยเกิดทุกปุ่มเลย
เฮ้ยเอ้า เฮ้ย
ง
งง
งดิ งงดิกูผ่าน puzzle แบบ
เอาแล้วเมื่อกี้เบอร์อะไรอ่ะ
โอ้มันบอกว่าให้ analyzing item please เอากูใส่เข้าไปดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวเฮ้ยเสียง
แน่แน่สีแดง เย
วู
้
้
โอ้ยเหี้ยโคตรง่ายเลย
เออเดากันชิบหายเลยอ่ะ
เหี้ยโคตรง่าย
กูไม่ได้เดากูไม่ได้เดา
เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร
ขออ่านทุก map ก่อนเนื้อดรอป
dropper
อันนี้เซียนละเดี๋ยวคนดูเบื่อเอาอันอื่นก่อน
เอาโอเคโอเค
มีปลากลัวด้วยดิ
Escape ไม่หรอก
Escape the Matrix ไง
เฮ้ย survival ว่ะ survival
Trivia คืออะไรแปลไม่ออกอ่ะ
ไม่เอาอยากเล่นปลากลัว
boss battle
Adventure
Survival ไหมหรือบอส
มันดูยากเนาะ แมวบอส
กูไม่อยากสู้กับใครแล้วตอนเนี้ย
ยังไม่อยากตีอ่ะ
ไม่รู้ boss battle อยากสู้
เอาไอ้เหี้ย
<laughs> พวก
โอ้โห
เราต้องช่วยกันนุ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
พวกเราอย่าเพิ่งเหวอนะ
มันลานด้านล่างหรือเปล่าด้านขวาคืออะไรวะ
อันนี้อะไรอ่ะ gear up ไปตรงนี้ทุกคน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้าว
อย่าพึ่งไอ้เหี้ย
มึงก็กดทุกปุ่มเลยยังไม่อ่าน
ยังอ่านไม่ครบเลยอ่ะ
ก็ใส่ชุดเกราะไงมึงไม่อยากใส่กันหรอ นี่เกราะไงทุกคน
โอ้อันนี้กดเลเวล
โอ้โหเหี้ยเวลโคตรเยอะ
โอ้
โอ้โหใส่
โห
เห็นไหมเห็นไหม
เหลือถุงเท้าอ่ะเหลือถุงเท้าเพื่อนๆกดถุงเท้าให้หน่อยดิ
แต่กดให้ละ
อ๋อแล้วมันก็ให้เราอัพของเลยปะ
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอบอส
ไอ้เหี้ยคงเป็นไงวะธรรมะ
แปลว่าบอสมันก็ต้องโหดมากเลยดิ
ธรรมะอะไรคือคงวะ
คงคืออะไร
ก็มึงบอกอัพคงไง
อัพคง <laughs> อัพของกดเอาเลเวลตรงนี้นะ
ไหนเพื่อนไหนไหนอัพยังไงวะ
โอ้มันต้องใช้ lapis เพราะเราเวอร์ชันเก่า
<laughs>
Wither spawn เฮ้ยไม่ตลก เฮ้ยสองตัวเลยเหรอ ใจเย็นๆดิ
กลับดิกลับดิ กดไปไหม
<laughs> พวกเรามีทั้งสี่คนกันไม่อัพของเนาะเออ
เออมันจะง่ายไปมันจะง่ายไป
ใช่ใช่
กลับเลยเนาะกลับเลยเนาะ
เอา instruction แปลว่าอะไร
เอาเฮียไปได้สองตัว
เฮ้ยเฮ้ยยังไงไม่ในกรงนะ
อ๋อเรากด enter case ได้นะแต่ขอสำรวจก่อนแป๊บนึง
อ๋อปุ่มรอบๆก็เป็นเกียร์หมดเลย
โอ้สู้กับ Wither เลยเหรอ
กดแก๊ปก่อนเพื่อนๆใจเย็นอยากรู้ว่า instruction คืออะไร
นี่ไงนี่ไง อ๋อคือเกียร์อะไร
How you play this one
เออก็หาวิธีเล่นไงธรรมะ
เอาขอลาพีหน่อยดิ
เออมันไม่มี lapis เนี่ยเวลกู142เนี่ย
ไม่เพราะเรามีทั้งสี่คนไม่ต้องอัพหรอกเนาะ
เอาเนี่ย lapis ใครอ่ะ เอา lapis ใคร
ไม่รู้
ใครให้ lapis กู
จริงไหม
ของกู
อันนี้คือทำอะไรวะ
Boss Battle here how
เอาทำไมกูมี lapis
กูว่ามีมันให้ทุกคน
เอาให้จากไหนอ่ะ
ไม่รู้กูไปเปิดกล่องอะไรไม่รู้มา มันได้ knockback อะไม่อยากได้
พวกเราแค่อันนั้นนะพวกเราแค่ฆ่า Wither
เอาจอมันปลดแปลยังไงวะ ธรรมะมันกดดูยังไง หรือมันต้องสุ่ม
พวกเราแค่ฆ่า Wither นะพวกเราก็จะได้ black wool เลยไม่มีอะไรเลยด่านเนี้ย
ไอ้เหี้ยได้ knockback ไม่อยากได้เอ้ายัง
ง่ายๆเฮ้ยสอง
enchant ไม่เสร็จเลย
ไม่รู้เลยไปเลยเว้ยวู้
ตัว
โอ
เฮ้ยกู้ตายเฮ้ยกูตาย
ธนูคือของมีค่าทุกคน
มันบินสูงอ่ะแล้วเน็ต ping อ่ะ
ยิงไม่เข้าเลยเว้ย
<laughs> มีตั้งสองตัวอะไรวะเนี่ย
ยังไม่ได้ enchant ชุดเลย
ลาพิษหมดแล้วดิ
ตายแล้ว
เฮ้ยพวกเรามีตั้งสี่คนนะเว้ย
เฮ้ยพวกมึงก็กูตาย
เฮ้ยตายแล้วเนี่ย
มันต้องสองตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพวกเราเอาไงดีคุยกันก่อนหรือว่าพวก
เอาเข้าใหม่เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
enchant ก่อน
เราจะอัพของ
enchant ก่อนมึงรีบอะไรเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยใครกด
กูไม่ได้กดกูไม่ได้กดไม่ใช่
เอากดเกียร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่หรอ มีฟุตเมื่อกี้มีฟุต
เอากูยังไม่ทำอะไรเลยโมชิเป้า
ไม่ใช่กูเลย
กูยังไม่รู้ปุ่มกดคือตรงไหน
เฮ้ยยิงตัวเดียวกันก่อนดีเฮ้ย
เอ้ยช่วยกันยิงตัวเดียวก่อน
ยิงตัวขวาก่อนยิงตัวขวาก่อน
ตัวขวามุมมันคือขวาไหนอะ
เออขวา มันคือขวากูเนี่ยไอ้เหี้ย จะตายแล้ว
กูยิงอยู่
คน จะตายแล้วทุบมันดิ
เฮ้ยมันหิวมันหิวมันหิว
เฮ้ยตายตายตายเอาไม่ตายนี่หว่า
เอา เดี๋ยวเอาของก่อนเอาของก่อนก็ได้
กูไม่ได้กดนะ
ต้องไปกดปุ่มหมื่นมั้ง
ไม่รู้มันจะตายแล้วเข้าไป
เอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มันจะตายแล้ว
เอาตัวชาร์จตัวชาร์จหรือตัวอะไรอ่ะ
ชาร์จดิ
เอาธนูตีแม่ง
มันหิวมันหิว